เมื่อจ้าวเสือใหญ่ต้องเผชิญหน้ากับอาคีฟกุลุสดา อันดับสาม ของเก้าไอ้มดแดงที่ผมได้ จัดวางเอาไว้ว่านี่คือเก้าคนที่แข็งแกร่งที่สุดและไม่มีใครปราบได้ แต่วันนี้คู่ต่อสู้ไม่ใช่คนธรรมดา เพราะเขาคือจ้าวเสือใหญ่ อาวุธหลากหลายเหลือเกิน เตะดีต่อยดี footwork ไปหน้ามีถอยหลังมีฉาก เดาทางยากไม่ใช่มวยแข็งทื่อ เช่นเดียวกันกับอาคีฟที่มีความไหลลื่น smooth ในการสู้สลับการ์ดไปมา มีลูกเล่นแพรวๆ มีวิธีจัดการกับมวยเดิน มีลูกฝีมือที่หาคนเทียบยาก ไม่งั้นคงไม่อยู่อันดับสามของเก้าไอ้มดแดง ผมมองใครไม่เคยพลาดว่าใครควรอยู่ในเก้าไอ้มดแดงบ้าง ผมบอกว่าใครจะเป็นเจ้าของเข็มขัดคนต่อไป ไม่เชื่อก็คอยดูว่าเขาเป็นจริงหรือเปล่า ฉะนั้นจ้าวเสือใหญ่จะต้านอาคีฟไม่ได้ ต้านไม่อยู่ และฝีมือจะห่างชั้น ผู้ชนะจะเป็นอาคีฟกูลุสดา แต่ นี่คือการวิเคราะห์ นี่คือการคาดคะเนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นประมาณนั้น แต่คาดหวัง ว่าจะเห็นคนไทยสักคนหนึ่งที่ปราบก้าวไอ้มดแดง เหมือนกับที่เมื่อก่อนผมไม่ได้ยอมรับว่าตะวันฉายเก่ง จนวันหนึ่งเขาปราบซุปเปอร์บอลจนผมต้องไม่ไหวแล้ว ผมต้องยอมรับเขาแล้วว่าเขาของจริง เช่นเดียวกันผมคาดหวังจะเห็นเซอร์ไพรส์จาก จ้าวเสือใหญ่ คาดหวังว่าเขาจะปราบคนที่ผมเชื่อว่าโคตรเก่ง และผมเชื่อว่ารอบนี้ถ้าเขาทำได้นะ ไม่ใช่แค่ผมที่ยอมรับ แต่คนแทบทั้งประเทศและรวมทั้งตะหงิดตะหงิดว่านี่คือการปูทางของวันให้เขา เข้าสู่ลู่ทางการชิงแชมป์หรือเปล่า แต่ผมว่าค่อนข้างชัวร์หากจ้าวเสือใหญ่ทำได้ ทั้งโบนัสน่าจะครบ สำหรับคนที่สมัครติดตามช่องผมเรียบร้อยแล้ว ในนั้นเราจะมีการวิเคราะห์ ก่อนเกมเทียบทักษะว่าคนนี้เทียบทักษะกับอีกฝ่ายแล้วสู้ได้ไหม สมัครกันได้ที่หน้าโปรไฟล์